อ่าฮะเป็นไงฮะตื่นเต้นแล้วไหมฮะแค่วันแถลงข่าว
ตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้คือดู VTR ไปหลายตัวมากแล้วก็บอกเลย่ว่าปีนี้เป็นปีแรกนะคะ
ใช
ที่พวกเราวง VIIS จะได้โชว์งานเขาดาวน์และเป็นที่พัทยาก็คือเป็นแบบยิ่งใหญ่มากๆ ดู VTR ไปแล้วก็ขนลุกไปแล้วก็ตื่นเต้น รับรองว่าจะเตรียมโชว์ให้ทุกคนสนุก แล้วก็พร้อมนับถอยหลังไปกับพวกเราเลยค่ะ
อืมเรียกว่าเวทีเนี่ยคือติดชายหาดลงทะเลได้เลยนะ
ใช่
หนูเต้นๆอยู่แล้วก็โดดลงไปเลย
เออ
ไม่ดิ อ่าฮะแต่เราคิดภาพไหมครับว่ามันต้องพิเศษขนาดไหนครับสำหรับพวกเราเอง
คือ จากที่เห็นในวิทยาคือคนเยอะมากแล้วก็ที่เขาบอกว่ารับคนได้ถึงแสนคนหนูแบบว่าดีใจมากๆแล้วก็พวกเราก็จะเตรียม setlist เตรียมโชว์ให้ทุกคนเต้นกระจายแน่นอนค่ะ
อ่าฮะแปลว่าเราเตรียมโชว์มาซักซ้อม และ
เริ่มวาง setlist ไว้แล้วค่ะ
ใช
เป็น่ไงบ้างคะเราแบบเยี่ยมเยียนให้แฟนๆหน่อย
ว่าแบบ
อันนี้คือทุกคนได้เต้นตามแน่นอน
อ่ะยังไงฮะเต้น
อาจจะมีแบบอะไรใหม่ๆ หรือว่าแบบอะไรที่คนยังไม่เคยเห็นมาก่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อ่า อ่าฮะเป็นเพลงแบรนด์ทั้งหมดเลยไหม <laughs>
เป็นวงพวกเราเนี่ยที่จะต้องเต้นไม่หยุดอยู่แล้ว คือรับรองว่าไม่ว่าจะเป็น WISB หน้าเก่าหรือหน้าใหม่ที่จะได้เจอพวกเราในงานพัทยานะคะ ทุกคนจะได้เต้นตามแน่นอนเราจะ
แน่นอน
วันนี้เราดูโชว์จากพี่ fucking hero ไปนะคะ แล้วเราก็ PF Hero แล้วกัน
พี่เบียร์เลย
<laughs> ดูไปแล้วก็รู้สึกว่าอู้เราได้เรียนรู้วิธีการไทป์คนแล้วพวกพี่เขา
ใช่ไหม
ทำให้เราสนุกมากเราจะเอาไปใช้แน่นอนค่ะ
สนุกมาก จริงไม่ให้คน
ยกมือ
เป็นบิ
ดูเอามือ
ขึ้นมา
วแฟนๆไงอ่าฮะ
ลงเลย
ใช่ คือหนูดูแล้วหนูรู้สึกว่าเราเอามือลงไม่ได้เลย
อือฮึ อ่าฮะ
เราสนุกใจอย่างนี้
แต่ line up ศิลปินเราเห็นแล้วตื่นเต้นไหมบอดี้สแลมเอยโบกี้ไลออน
เดือดมาก เดือดมากค่ะก็คือ
ต่าง
มีรุ่นพี่ในค่ายเราไปด้วยมี PERSES ด้วยแล้วก็วันอื่นก็มีทั้งแบบพี่บอดี้สแลม oh my god หนูอยากไป2 วันเลย3 วันเลย
ๆอ่าฮะ
หนูจะไปทุกวันเลยค่ะเตรียมจองตั๋ว
คือนี่อยากโชว์เสร็จแล้วอยู่ดูพี่เจฟซาเธอร์ต่อ
เฮ้ยเอาละ
อยู่ได้ย่อมได้อยู่แล้ว
เพราะวัน
วันเดียวกัน
ของพวกหนูวันที่ 29 เป็นวันของ T-pop
อ่
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากอยู่ต่อได้ไหมทุกคน
า
ไม่ก็เอางี้เราโชว์เสร็จแล้วเราจองโรงแรมนอนต่อที่นั่นเพื่อเขาดาวน์กับทุกคนเลย
แน่นอน อ่าถูกต้อง <laughs> แบบว่าพี่ๆในวงการ T-pop นะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามไปเลยเพราะว่าวงการ T-pop มันอะไรใหม่ๆสนุกแน่นอนค่ะ
อ่า
จุกๆเลย
เราอยากจะ ถือว่าเป็นการแบบอ่าฮะทำให้ยกระดับ T-pop เพิ่มอีกเนาะให้แบบมีชาวต่างชาติด้วยที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พัทยาก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วชาวต่างชาติเยอะมากแล้วก็คนไทยก็เยอะมากเหมือนกันก็คือเหมือนอ่ะต่อเลยต่อเลยต่อเลย
คิดว่างานนี้นะคะก็จะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้พวกเรา T-Pop เนี่ยมีคนมองเห็นมากขึ้น แล้วก็แบบว่าได้ร่วมจอยกับพวกเราได้ร่วมฟังเพลงแนวต่างๆของพวกเรา T-Pop นะคะ
อือหือแต่เรื่องการแต่งตัวต้องจัดเต็มนะคะงานนี้ต้อง
ไม่แพ้อยู่แล้ว
ไม่เบาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เซ็กซี่เลย อันนี้คือรอชมได้เลย
<laughs> รอชมเลยไม่รู้ชุดอะไรนะแต่ว่านั่นไม่แพ้
อ่า
ใช่
แน่นอนค่ะ
อ่าฮะอยากจะให้แบบเชิญชวนแฟนๆหน่อยว่าเออมาร่วมแบบ ส่งท้ายปีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อยากจะชวนแฟนๆทุกคนนะคะ รวมถึง VISBY นะคะ มาดูพวกเราได้ที่พัทยานะคะ วันที่ 29 นี้ตอนเวลา 4 โมงเป็นต้นไปค่ะมาเจอกันเยอะๆนะ
อ่า
โอเค บ๊ายบาย happy
ค่ะ
โซจึงค่ะโซจึง เอากล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสอง
กดอะไร